ระสมเด็จพันล้านอย่างเงี้ยเจ้าสัวพันล้านเนี่ยกูก็เห็นด้วยนะเบียร์ กูเห็นแตกต่างจากมึงนะ เขาได้จริงนะพันล้านคนทำ แต่คนซื้อน่ะจนมึงเชื่อกูสิ ฮะ เห็นไหมมันมีสองมุม คนที่ซื้อน่ะจน ฮะแต่คนที่ทำน่ะรวยพันล้านจริง นะ แต่บางทีก็ขาดทุนนะเพราะมันปลูกไม่ขึ้นนะกูก็เห็นเยอะกูเนี่ยก็โดนเหมือนกันโดนอะไรโดนจะมาทำกูขึ้น อยากให้กูทำเหรียญทำอะไรเงี้ยกูมีทำเหรียญอยู่รุ่นเดียว คือพวกตำรวจก็ขอทำตอนกูจะทำตลาดตอนกูมาอยู่บ่อน้ำพิมพ์ใหม่ๆทำ1,000 เหรียญ นะ กูก็อนุญาตให้ทำแต่กูก็ทำลายพิมพ์ทิ้งไม่ได้ขายนะ เอาไว้เป็นที่ระลึก เพราะกูไม่ใช่พระขลัง กูเป็นพระปล่อย <laughs> กูไม่ได้เช่านะกูบอกขายพระเลยพวกเนี้ย กูไม่ใช่คำว่าเช่ากูไม่ชอบ กูบอกซื้อขายกันเนี่ย เพราะงั้นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ศาสนาพุทธไม่ได้ศักดิ์สิทธิ์ ไม่มี กรรมเท่านั้นที่ศักดิ์สิทธิ์ที่จะพูดถึงเรื่องศักดิ์สิทธิ์นะ ไม่มีหรอก ใครมีฤทธิ์มีเดชมีญาณมีอะไรเนี่ยกูมีเหมือนกันญาณตรงเตง กูเคยท้าออกทีวีเมื่อก่อนเมื่อ 4-5 ปีก่อนใครมีพลังจิตเยอะๆนี่เพ่งมาหากูนี่ กูกลัวเหมือนกันฤทธิ์กูกลัวฤทธิ์ที่ดวง ขี้ยากนะ จริงๆนะ เพราะว่าเรารู้ว่าสัจธรรม นะ สัจธรรมจริงๆเนี่ยสัจจะแปลว่าอันเดียว ไม่เป็นสองทุกอย่างเป็นธรรมคู่ นะมีเกิดมีดับ นะ มีสว่างมีมืดนะ เพราะฉะนั้นคนที่ถึงอันเดียวแล้วนะ ไม่มีทางเนาะ ไม่มีทาง คือไม่มีทางเสื่อม นะเรียกว่าสัจธรรม นะเพราะฉะนั้นคนที่เขายังเข้าไม่ถึงสัจธรรมเขาก็จะมีดีมีชั่วมีผิดมีถูกอยู่นะเป็นเรื่องธรรมดา เพราะงั้นวันนี้ หลวงตาก็พูดให้เบียร์มันฟังหน่อย เผื่อมันได้ อะไรอะ ได้มาเป็นเพื่อนกันอะนะ บางทีกูมีประสบการณ์เยอะกว่ามันเพราะกูเกิดก่อนมันไง จริงนะ กูเนี่ยอยู่กับร้อนให้เป็นอยู่กับเย็นให้ได้ นะธรรมดา ต้นมะม่วงกูถึงเปรียบ ต้นมะม่วงมีสองต้นต้นหนึ่งไม่มีลูก ต้นหนึ่งดกมีลูกดก ต้นที่มีลูกดกเนี่ย มึงเชื่อไหม มึงจะโดนอะไร โดนหนังสติ๊กมั่งโดนไม้มั่งเข้าใจไหม
ครับ
เนี่ยเอารับให้เขาหน่อยเบียร์แป๊บเดียว
ครับ
อ่ะโดนไม้มั่ง เห็นไหมดีไม่ดีมันโค่นเลยนะ เพราะนั้นเลยอุปมาให้ฟังเนี่ยว่าเราต้องยอมรับมัน นะแต่ไม่ได้บังเอิญ คนจะคิดว่าคนไปหลงไอ้เบียร์ นะ แต่กูบอกว่าเป็นกรรมของมัน และเป็นกรรมของคนนั้นมันไม่บังเอิญไง เป็นกลุ่มเหมือนลิซ่าอย่างเงี้ย คนก็โอ้โหซื้อ <laughs> ใช่ไหม ฮะจริงไหม ไม่ได้บังเอิญ คนที่เกลียดกูก็มากมายไก่กอง นะเมื่อก่อน 99.9% นี่ด่ากูมีสาธุอยู่คนเดียวเลย จริงๆนะ ตอนนี้เบาหน่อยเพราะไปด่าไอ้เบียร์แทน <laughs> กูแบ่งมันมีคนแบ่งเบากูไปเยอะ จริงไหม นะแบ่งเบาไปเยอะเนาะแบ่งกันไปเบียร์เอ้ยนะ
เอาคืนไหมครับ
มาถามรุ่นพี่ <laughs> มึงถามรุ่นพี่ เราถามรุ่นพี่เนี่ยนะ รับไปเถอะนะเดี๋ยวก็ชินไปเอง นะ ไม่ถ้าไม่มีคนมาด่ามาตำหนิติเตียนเนี่ยนะ มันจะไม่เกิดปัญญาหรอก จำไว้ นะ ยิ่งมีทุกข์มากเท่าไหร่ปัญญายิ่งมากเท่านั้น นะ